การดูดวงไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ตามหลักพระศาสนา สามารถใช้แก้ปัญหาบอกทางสว่างได้เป็นครั้งคราว ปฏิบัติธรรมคือทางออกที่ดีที่สุด แต่ถ้ายังชอบดูดวงอยู่ แอดไลน์ ID เข้ามาที่ a.yor8 และรับชมรับฟังคลิปดีๆ จากช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตได้ครับ
ลัคนาราศีกรกฎนะครับในช่วงจังหวะของเดือนตุลาคมเดี๋ยวดาวพระราหูท่านจะย้ายเรือนนะแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันในคลิปแยกนะครับว่าพระราหูย้ายเรือนมาแล้วเนี่ยจะมีผลกระทบอย่างไรดีร้ายอย่างไรนะครับให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับแต่เอาคลิปนี้เนี่ยเป็นดาวประกอบอื่นๆก่อนนะครับดาวพระเกตนะครับยังคงอยู่ในเรือนของวินาศนะนะของเรือนชะตากรกฎนะครับวินาศนะเนี่ยนะครับก็หมายถึงว่าเรื่องเสียหายเรื่องไม่ดีนะพระเกศก็จะไปกระตุ้นนะครับให้เกิดขึ้นนะนี่ก็อยู่ตามดวงของแต่ละบุคคลแล้วแหละนะครับว่ามันจะมีข้อดีข้อเสียร้ายแรงขนาดไหนอย่างไรนะครับเพราะบางคนเนี่ยพอวินาศมาเป็นศาสตร์ชะใช่ไหม ตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับเรื่อยลงมานะครับมายังเดือนตุลาคมเนี่ยนะ วินาศมาเป็นศาสตร์ชะเนี่ยนะครับบางคนก็ได้รับข่าวคราวนะข่าวคราวไม่ดีในเรื่องของหน้าที่การงานมีเกณฑ์การ จะต้อง เปลี่ยนแปลงนะครับที่ทำงานเปลี่ยนแปลงสถานที่ที่อยู่อาศัยอะไรเงี้ยนะก็จะมีเกิดขึ้น นี้พอดาวในลักษณะแบบนี้นะครับมาในเดือนตุลาคมเนี่ยนะก็ต้องบอกว่าถ้าใครมีนะครับทำงานเกี่ยวกับองค์กรต่างชาติองค์กรต่างประเทศก็ยังมีเกณฑ์ดีอยู่นะที่ทาง บริษัทเนี่ยนะครับจะให้เราติดต่อก่อนนะติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติชาวต่างประเทศเข้ามานะครับรวมถึงว่าไปดูงานนะครับเดินทางไปดูงานเดินทางไปหาบริษัทแม่ก็ได้นะ นะครับตลอดทั้งเดือนตุลาคมนี้ก็ยังคงมีเข้ามาอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าใครทำงานเกี่ยวกับองค์กรต่างชาติอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีงานเข้ามาเยอะหน่อยนะงานที่ต้องประชุมกัน งานที่ต้องมาพูดจาคุยกันมีข้อตกลงกันนะตลอดทั้งเดือนตุลาคมเลยนะครับ แม้ดาวนะครับจะย้ายเรือนไปแล้วเนี่ยก็ยังให้ผลกระทบในแง่นี้อยู่นะเพราะฉะนั้นจะมีการประชุมมากหน่อยนะครับบางที เข้าไปหาไปพบนายมาแล้วนะครับก็ต้องเอาเรื่องราวต่างๆมาบรรยายให้ลูกน้องฟังเนี่ยนะจะมีการประชุมจะมีการสัมมนาต่างๆนี้เกิดขึ้นนะครับรวมถึงว่าถ้าใครทำธุรกิจส่วนตัวธุรกิจที่ต้อง เดินทางนะ ก็จะเป็นในส่วนของการเดินทางบ่อยนะครับไปพบลูกค้านะส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าที่ไกลเงี้ยนะครับลูกค้าแดนไกลๆนะครับก็จะเหนื่อยหน่อยแล้วกันนะในช่วงจังหวะของเดือนตุลาคมแต่ถามว่าเหนื่อยแล้วดีไหมล่ะมันก็ยังดีไงที่มันทำให้ดาวที่เสียเนี่ยครับมาแก้สถานการณ์นะครับในการติดต่อสื่อสารมากขึ้นนะก็ทำให้ชะตาชีวิตนั้นยังคงเรื่อยๆนะครับยังคงดีอยู่นะครับแต่ทีนี้นะครับในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะตุลาคมนะครับ เกณฑ์ดาวนะพระเคราะห์การบาดเจ็บนะครับจาก สิ่งรอบข้างสิ่งรอบตัวการเดินทางไปไหนมาไหนแล้วจะต้องระมัดระวังอุบัติเหตุเนี่ยยังคงมีอยู่นะแต่ว่าไม่ได้มีอยู่เต็มเดือนและมีอยู่แค่ประมาณสัปดาห์แรกนะครับของเดือนตุลาคมเพราะว่าดาวเขาเรียกว่าต่อเนื่องมาจากเดือนที่แล้วไงนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนตุลาคมชาวลัคนาราศีกรกฎยังต้องระมัดระวังนะครับการบาดเจ็บนะจากพระเคราะห์เบาๆนะที่เกิดขึ้นนะเช่นมีดบาดเข็มทิ่มเงี้ยนะครับไปฉีดยาไปบริจาคเลือดซะเงี้ยนะครับมันก็จะ ช่วยนะทำให้เคราะห์ร้ายนะครับกับเรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดีนะครับให้กับชาวกรกฎทุกคนทุกท่านได้นั่นเองนะครับ ดาวในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวพอดาวพระอังคารท่านย้ายตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะพระอังคารเนี่ยนะครับ พอย้ายออกมาปุ๊บนะครับพระอังคารก็มาจากภพกรรมะนะภพปุตตะกรรมะปุตตะมันในเดือนของภพพันธุนะเรียกว่าจะมีงานใหม่ๆนะครับได้รับมอบหมายงานใหม่ๆด้วยนะอันนี้หมายถึงว่าทำงานที่เดิมนะครับจะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆเข้ามานะครับทำให้ว่าชาวกรกฎเนี่ยนะครับก็จะต้องใช้ในเรื่องของสติปัญญาความรู้ความสามารถเฉพาะตัวเฉพาะตนนะครับเหนื่อยหนักหน่อยนะเขาเรียกว่าใช้ความรู้ที่ติดตัวมานะครับในการเสนอนะแก้ไขปัญหาเวลาเข้าประชุมมาก็ต้องเสนอไอเดียเราออกไปเนี่ยนะครับมีเรื่องราวต่างๆนะครับให้คิดนะให้วางแผนหลายๆอย่างมากมายเลยนะสำหรับชาวกรกฎทุกคนทุกท่านนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงแสดงผลงานเป็นช่วงแสดงศักยภาพเป็นช่วงแสดงฝีมือแล้วกันนะครับทีนี้ถ้าถามว่า ฉันทำงานมา ฉันก็แสดงศักยภาพมานะตลอดทั้งปีในช่วงที่ผ่านมา ไหนว่าดาวพฤหัสเข้ามาอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับจะได้รับเรื่องดีๆล่ะนะก็ต้องตอบว่าได้รับเรื่องดีๆแน่นะเพราะว่า เดือนตุลาคมนี้เนี่ยนะครับดาวพฤหัสท่านจะ แยกย้ายกันกับทางด้านของดาวพระราหูแล้วแหละนะปกติเขาก็มาโคจรร่วมเรือนกันถูกไหม นี่พอมาโคจรร่วมเรือนกันเนี่ยเขาเรียกว่าเราต้องทำอะไรที่แบบว่า เฉพาะด้านเฉพาะทางบางทีได้รับมอบหมายงานจากหัวหน้างานให้ไปดูแลงานหลายๆอย่างนะครับซึ่งเป็นงานที่ ต้องอาศัยความสามารถนะลึกๆของเรานะครับปลุกมันขึ้นมาอย่างเงี้ยนะแต่บางทีผลงานเนี่ยมันโดดเด่นแล้วนะแต่บางทียังไม่ได้ปรับตำแหน่งอะไรอย่างนี้นะครับยังไม่ได้เสนอชื่อหรือว่ายังมีอะไรที่ต้องแบบต้องต่อสู้ต้องแข่งขันอยู่นะครับยังไม่โปร่งไม่โล่งนะแต่พอดาวพระราหูย้ายเรือนปุ๊บเนี่ยนะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าชาวกรกฎนะ ก็จะดีขึ้นเลยนะในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานการทำงานที่เคยวุ่นวายการทำงานที่เคยมีอุปสรรคนะครับการทำงานที่เคยถูกได้รับความกดดันอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะดีขึ้นนะ หน้าที่การงานก็จะโดดเด่นขึ้นนะครับทีนี้เนี่ยนะตั้งแต่เดือนตุลาคมไปนะครับเรื่อยไปยันปีหน้าเนี่ยก็ต้องถือว่า ชาวกรกฎก็จะต้อง ขยันอย่างนี้นะครับแสดงศักยภาพนะเพราะว่าดาวพระพฤหัสนั้นโคจรเข้ามาแล้วนะจะช่วยเหลือนะชาวกรกฎนะให้ได้ตำแหน่งใหญ่ขึ้นให้ได้ตำแหน่งสมหวังสมใจขึ้นนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะครับก็จะเริ่มเห็นผลงานนะทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งในประเทศนะรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ภายในต่างประเทศอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้เห็นผลงานได้เห็นศักยภาพของเรานะครับนี้ก็จะค่อยๆดันเรานะให้มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานเพราะฉะนั้นการงานไม่ต้องห่วงเลยนะการงานถือว่ามีแต่เรื่องดีๆนะครับแล้วก็จะเป็นการงานลักษณะแบบว่าเหมือนถ้าใครเสถียรอยู่แล้วเนี่ยก็จะเป็นช่วงเริ่มนะในการปรับปรุงโครงสร้างนะโครงสร้างที่เราทำงานอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นจัดโต๊ะใหม่นะจัดแผนกใหม่อะไรต่างๆนะครับปรับปรุงหลายๆอย่างนะให้มันเรียบร้อยขึ้นนะครับจะมีเรื่องภายในนะ ระมัดระวังในเรื่องของการโต้เถียงการโต้แย้งอย่างนี้หน่อยนะครับแต่เมื่อโต้เถียงโต้แย้งไปแล้วนะครับหรือว่ามาประชุมกันแล้วเนี่ยนะครับจะมีแต่เรื่องดีๆนั้นย้อนกลับเข้ามานะครับให้กับชาวกรกฎทุกคนทุกท่านนั่นเองนะครับดาวในลักษณะแบบนี้นะครับก็เป็นช่วงที่ว่าอย่างสมมติเราทำงานมาเหนื่อยๆนะกลับไปบ้านเจอคนในครอบครัวนะ พอเจอคนในครอบครัวนะอาจจะไม่อบอุ่นนะอาจจะไม่อบอุ่นเท่าที่ควรนะก็เหมือนแบบต่างคนต่างมีแรงกระตุ้นต่างคนต่างมีแรงกดดันอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับระมัดระวังการมีปากเสียงนะกับคนในครอบครัวนะครับยิ่งอยู่เป็นครอบครัวใหญ่นะครับต้องระมัดระวังปากเสียงเลยนะ กับญาติพี่น้องนะครับกับ พ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยนะบางที พ่อกับแม่อย่างเงี้ยนะกับเราเงี้ยนะบางทีเขาเรียกว่าความคิดเห็นบางอย่างนะแอบไม่ตรงกันนะครับในช่วงจังหวะสั้นๆนะมีปากเสียงกันบ้างนะก็เป็นเรื่องของ มุ้งมิ้งไปนะครับไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรนะครับแต่ก็ระมัดระวังปากเสียงนิดหนึ่งนะครับรวมถึงถ้าใครคิดที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านอะไรมันเสียก็ซ่อมอะไรนะครับซื้อใหม่นะก็จะมีเกณฑ์ดีๆในลักษณะแบบนี้นั้นเข้ามาด้วยนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับดาวในลักษณะแบบนี้ พอเรานะครับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงโครงสร้างนะในเรื่องของเนื้องานอะไรต่างๆนะครับบางครั้งเนี่ยนะครับบริวารนะก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของว่า ไม่เข้าใจนะไม่เข้าใจในเรื่องของการกระทำต่างๆที่เราวางแผนนะครับ เวลาอธิบายงานต่างๆนะครับก็ใช้ความเหนื่อยนิดหนึ่งนะในการอธิบายไปแล้วเดี๋ยวเขาเข้าใจแล้วเขาก็จะมาสร้างผลงานดีๆให้กับเรานะครับเขาเรียกว่าช่วงแรกๆนะครับอาจจะเป็นลักษณะมีผลกระทบกันบ้างนะแต่ก็จะกลับนะแปลกลายเป็นเรื่องดีในช่วงต่อไปนั่นเองนะครับที่ดาวในลักษณะแบบนี้นะครับต้องเป็นช่วงจังหวะเรียก ทำงานกันเป็นทีมนะครับบริวารก็ต้องมาเหนื่อยให้กับเรานะครับเราก็ต้องเหนื่อยให้กับเขานะพอทำงานกันเป็นทีมปุ๊บผลงานดีๆนี้ก็จะมาย้อนกลับเข้ามาให้กับชาวกรกฎทุกคนทุกท่านนะครับอันนี้ไม่ต้องห่วงไปนะว่าจะมีการเลื่อยขาเก้าอี้นะครับไม่เห็นนะครับถือว่ายังมีความปรองดองกันอยู่แค่ว่าระมัดระวังปากเสียงกันนิดหนึ่งนะครับระหว่างตัวเรากับทางด้านของ หัวหน้างานนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีความวุ่นวายเข้ามานะครับสร้างความกดดันเข้ามานะครับแต่อย่างไรเสียนะครับไม่ว่าจะทำมาในรูปแบบนั้นเนี่ยผลงานเราจะเด่นออกมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าไม่มีใครนะสามารถที่จะมาทำให้กรกฎนะครับ เสียหายได้นะในเรื่องของหน้าที่การงานนะจะเจริญขึ้นจะใหญ่โตขึ้นจะดีขึ้นนะครับหลายๆอย่างในช่วงแรกมันเริ่มเหนื่อยก่อนเท่านั้นเองนะครับก่อนที่จะถึงความสำเร็จที่แท้จริง มาดูในเรื่องของเงินเงินทองทองกันบ้างนะครับเงินเงินทองทองการเงินเนี่ยนะครับก็ถือว่าจะทำอะไรจะได้สมหวังสมใจนะครับมีเกณฑ์โชคดีมีเกณฑ์ได้รับโชคนะครับเล็กๆน้อยๆนะ จากบุญกุศลของตัวเราเองนะครับที่กระทำเอาไว้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะการเงินนะครับยังคง หาปีรายรับเข้ามานะครับแต่ถ้ามีรายจ่ายเนี่ยนะครับบางทีเขาเรียกว่าคน ญาตินะพี่น้องนะบางทีเดือดร้อนมา เราต้องเสียเงินนะครับเสียเงินไปช่วยเหลือเขาบ้างอะไรนะครับรวมถึงว่ายังเป็นเกณฑ์ในช่วงจังหวะเหมือนแบบว่าเดินทางอ่ะนะเดินทางไปพบญาติพี่น้องนะเดินทางท่องเที่ยวเข้ามานะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับรายจ่ายนะถ้ารายจ่ายมันก็จะจ่ายแค่นี้นะจ่ายท่องเที่ยวจ่ายช่วยเหลือคนอื่นนะเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าจะให้แบบเสียหายเลยนะไม่เห็นนะหมายถึงการเงินเสียหายเลยจนเลยไม่เห็นนะครับจะมีรายรับเข้ามาจะมีโชคดีเข้ามานั่นเองครับมาดูในเรื่องของความรักนะความรักความสมหวังต่างๆนะครับของชาวกรกฎนะครับ คนโสดนี่ยังเป็นช่วงโสดยาวอยู่นะเพราะฉะนั้นตุลาคมนี้อาจจะยังไม่ใช่ดาวเด่นนะครับของดวงชะตาสักเท่าไหร่นะครับแต่สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะมีคู่ครองแล้วเนี่ยนะครับ ก็มองว่าความทุกข์ต่างๆนะครับมันเริ่มหมดลงไปนะจะมีความสุขกลับเข้ามานะครับมีเกณฑ์ในเรื่องของ การไปเที่ยวด้วยกันนะมันอย่างเช่นว่าทำงานด้วยกันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคู่ที่แบบว่าทำงานคล้ายๆกันนะครับหรือทำงานแบบแผนกใกล้ๆกันอะไรนะก่อเกิดความรักได้นะครับ จะมีความสุขความสมหวังในเรื่องของความรักประมาณนี้ครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์เมตตาคุ้มครองดวงชะตาให้กับทุกๆลัคนาราศีมีช่องทางแห่งความเจริญความสุขความร่ำรวยเกิดขึ้นในดวงชะตาชีวิตตลอดปี 2566 นี้ครับ